ก่อนไม่เคยรู้ ทำดีเป็นอย่างไรทำผิดไม่เคยสนใจจะทะเลาะ หรือหยิบขนมเพื่อนกินทำได้ง่ายได้ไม่สนจะเป็นของใคร แล้ววันหนึ่งบุญโตก็เข้ามา มาเป็นเพื่อนคอยแนะนำ ให้ฉันได้รู้ความจริงของชีวิต ที่ฉันเป็นคนดีในวันนี้ เพราะมีบุญโตบอกและสอนและแนะนำสิ่งที่ดี ให้กับฉัน ทุกๆวัน นานแค่ไหนฉันยังจำอยู่เสมอ บุญโต บุญโต โมเพื่อนสีบุญโต บุญโต บุญโต โมเพื่อนสีบุญที่ฉันเป็นคนดีในวันนี้ เพราะมีบุญโต บอกและสอนและแนะนำสิ่งที่ดี ให้กับฉัน ทุกๆวัน นานแค่ไหนฉันยังจำอยู่เสมอ บุญโต บุญโต โมเพื่อนสีบุญโต
บุญโตวันนี้เสนอตอน ขโมยหัวโต๊โต
อภิวาทนสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุ
ยังเป็นเด็กอยู่แท้ๆ แต่ก็ขยันตื่นเช้ามาใส่บาตรทุกวัน ทำดีแล้วนะ การใส่บาตรเป็นการสั่งสมบุญให้กับตัวเองทุกวัน บุญเนี้ยจะช่วยให้หนูพ้นทุกข์ พบแต่ความสุข
สาธุเจ้าค่ะหลวงลุง
ทำบุญเสร็จแล้วต้องทำอะไรต่อจ๊ะ
ไปอาบน้ำทานข้าวแล้วก็ไปโรงเรียนค่ะ
ส่วนบุญโตก็ไปส่งขนมช่วยงานคุณป้าครับ
เก่งมากจ้ะ ทั้งสองคนเลย ผักบุ้ง วันนี้ป้าจะฝากขนมไปให้คุณครูด้วยนะจ๊ะ ถือไปดีๆล่ะ อย่าทำตกระหว่างทางเชียวนะ
ได้ค่ะคุณป้า
เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรเลยอะ ผักบุ้ง
แต่คุณป้าฝากขนมมาให้คุณครูจริงๆนะคะ ตอนผักบุ้งถือมาวางไว้บนโต๊ะน่ะ มันยังอยู่ในถุงอยู่เลย
หรือว่ามีคนขโมยไปกินครับ
คงไม่หรอกมั้ง ลูกศิษย์ของครูเป็นเด็กดีกันทุกคน ไม่มีใครเป็นขโมยหรอกนะเกณฑ์ ผักบุ้งคงถือไม่ดี จนขนมหล่นหาย ตอนเดินทางมาโรงเรียนมากกว่า
แต่ผักบุ้งก็ถือมาอย่างระมัดระวังนะคะคุณครู
ไม่เป็นไรหรอก ครูไม่ได้ตำหนิผักบุ้ง แค่รู้ว่าคุณป้าผักบุ้งฝากขนมมาให้ครู ครูก็ดีใจแล้ว ฝากขอบคุณคุณป้าด้วยนะจ๊ะ
เอ๊ะไปไหนนะ แปลกจัง ขนมมันหายไปไหนนะ ก้นถุงก็ไม่เห็นขาดเลยอ่ะ
ช่างมันเถอะ คุณป้าก็ไม่ได้ว่าอะไรผักบุ้งนี่ ของมันก็หายไปแล้ว ก็ถือซะว่าให้ทานก็แล้วกัน เรานอนกันดีกว่า พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้ามืดมาใส่บาตรอีกนะ
อืมยังนอนไม่ได้หรอก ผักบุ้งอ่ะต้องสวดมนต์ก่อน
นึกว่าจะลืมแล้วซะอีก มา เรามาสวดมนต์พร้อมกัน
กราบ กราบ กราบ
โย
โย
โซ
โสภะคะวา
ภะคะวา
อะระหังสัมมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
สัมพุทโธ
เกิดอะไรขึ้นเกณฑ์ร้องไห้ทำไมกัน
กล่องดินสอของกายอ่ะที่แม่จ๋าเพิ่งซื้อให้มาใหม่มันหายไปครับคุณครู
อะไรน่ะของหายอีกแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ อืม ผักบุ้งบอกแล้วว่าขนมของผักบุ้งอ่ะต้องมีคนเอาไปแน่ๆ อืม ห้องเรานะต้องมีขโมยแน่ๆเลย
ใครกันจะไปขโมย
เห็นคนขโมยไหม แล้วใครขโมยไปล่ะ
ขโมยเหรอ
ใครขโมยไปนะ
ก่อนที่เราจะมีการค้นกระเป๋าเพื่อหาของที่หายไป ครูอยากถามนักเรียนก่อนว่าการลักขโมยนั้นไม่ดีอย่างไร
เป็นการทำบาปผิดศีลห้าค่ะ
แล้วการลักขโมยผิดศีลข้อที่เท่าไหร่กาย
ศีลข้อสองครับ
ถูกต้องถึงจะเป็นการขโมยเล็กๆน้อยๆแต่ก็จะทำให้ติดเป็นนิสัยไปจนโตเป็นทางที่จะทำให้เราทำผิดใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆจนวันหนึ่งก็จะต้องถูกจับติดคุกผลกรรมเห็นกันชัดๆในชาตินี้เลยทีเดียวดังนั้นเราต้องไม่หยิบของของใครที่เจ้าของไม่อนุญาตถึงจะอยากได้อย่างไรก็ตามเข้าใจไหมจ๊ะเด็กๆ
เข้าใจครับ
เอาละเมื่อเข้าใจแล้วก็เอากระเป๋าขึ้นมาไว้บนโต๊ะกันได้แล้ว
คุณครูค้นหากล่องดินสอของกายไม่เจอ ขโมยที่เอาไปอ่ะอาจไม่ใช่เพื่อนในห้องเราก็ได้นะ
ถ้าเกณฑ์ขโมยนะเกณฑ์ก็ไม่เก็บไว้ในกระเป๋าหรอก
อืมครูก็เห็นด้วยนะเราจะต้องหาวิธีจับขโมยให้ได้
แล้วครูจะจับขโมยยังไงล่ะผักบุ้ง
อืม ก็คุณครูอ่ะจะล่อให้ขโมยมันออกมานะสิ
ล่อยังไงอะ
ผักบุ้งอ่ะก็ไม่รู้เหมือนกัน เห็นคุณครูเงียบหายเข้าไปอยู่ในห้องทดลองของคุณครูตั้งนานน่ะ
คุณครูคงทำของเล่นอีกแล้วล่ะสิเนี่ย
อืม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 เจ้าหัวขโมยเอ้ยแน่จริงก็มาเอาไปเลยอืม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 
ที่นี่บ้านใครอะกาย
กายว่าพี่เกณฑ์น่ะอยู่เฉยๆไม่ต้องพูดอะไรจะดีมากๆเลย ผักบุ้ง ผักบุ้ง
อ้าวเกณฑ์กายมีอะไรหรอ
กายพี่คิดออกแล้วว่าใครน่าจะเป็นขโมย
ใครเหรอเกณฑ์
พี่เกณฑ์บอกไปสิว่าพี่สงสัยใคร
ก็กายไม่ให้พี่พูดไม่ใช่เหรอ
โอ๊ยพี่เกณฑ์เนี่ยกวนชะมัด กายบอกเองก็ได้ เราอะสงสัยข้าวหอมเพราะข้าวหอมอะเป็นคนเดียวที่หายตัวไป
ข้าวหอม
สวัสดีจ้ะเด็กๆมากินไอติมกันเหรอจ๊ะ
สวัสดีค่ะ คือเราไม่เห็นข้าวหอมอยู่ที่โรงเรียนเลยค่ะก็เลยมาถามดูค่ะ
อ๋อข้าวหอมวันนี้ไม่ค่อยสบายก็เลยลาป่วยหนึ่งวันนะจ๊ะ
อืมพวกเราเอาไงดี อืมต้องขึ้นไปดู เอ่อพวกเราขอขึ้นไปเยี่ยมข้าวหอมได้ไหมคะพี่งาม
ได้สิจ๊ะเดินขึ้นไปชั้นบนเลยจ้ะ
เราไม่ได้เป็นอะไรมากสักหน่อยก็แค่ปวดท้องนิดเดียวเอง
อ้าวแล้วทำไมไม่ไปโรงเรียน
ก็พี่งามกลัวไปปวดมากที่โรงเรียนก็เลยไม่ให้ไป
เขาไม่สบายคงไม่ใช่ขโมยหรอกมั้งกลับเถอะกลับเถอะ
งั้นเรากลับก่อนนะขอให้หายเร็วๆ โอ๊ย เว้อโอ๊ย อี เอ๊ะแว่นอยู่ไหนอ่ะ หายไปไหนแล้วอ่ะ เอ๊ะ นี่หรือเปล่านะ เจอแล้วนี่ไง ทำไมแว่นมันไม่มีขา ใส่ไม่เข้าอ่ะ
อ้าวนั่นมันแว่นที่ไหนล่ะกายดูดีๆสิ
นั่น นั่นมันกล่องดินสอที่แม่จ๋าซื้อให้กายนี่ทำไมมาอยู่นี่อ่ะ
กล่องดินสอเหรอ
ฮะ
หมายความว่า เธอ ข้าวหอมเธอคือ
ขโมย
เป็นไปไม่ได้ ข้าวหอมไม่สบายนอนอยู่ข้างบนทั้งวัน จะเป็นขโมยไปได้ยังไง เด็กๆอ่ะไม่ควรพูดจาใส่ร้ายเพื่อนนะจ๊ะ มันไม่ดีเลย
ตอนแรกนะ เราก็คิดว่าไม่ใช่ข้าวหอมหรอก แต่ว่ากายอ่ะเขาเจอไอ้นี่ในห้องของข้าวหอมค่ะ
มันเป็นของกายครับ แล้วมันมาอยู่ในห้องข้าวหอมได้ไงอ่ะ ถ้าข้าวหอมไม่ได้เป็นคนเอามา
ข้าวหอมไม่ได้เป็นคนขโมยนะ
คุณพระช่วย ข้าวหอมน่ะเหรอขโมยของเพื่อน
ผักบุ้งอ่ะก็ไม่อยากเชื่อเหมือนกัน แต่ก็น่าแปลกนะ ข้าวหอมเขาไม่สบาย แล้วจะไปโรงเรียนเพื่อขโมยของได้ยังไงล่ะ เอ๊ะ หรือว่าเขาแกล้งป่วย
แล้วพี่สาวเขาว่ายังไงบ้างจ๊ะ
อืม พี่งามบอกว่า
เด็กๆกลับบ้านไปก่อนนะจ๊ะ พรุ่งนี้พี่จะพาข้าวหอมไปหาครูสมชาย ให้ครูสมชายช่วยหาความจริงเรื่องนี้ เพราะพี่อ่ะไม่เชื่อหรอกว่าน้องพี่จะเป็นขโมย
อืม พี่งาม รักพี่งามที่สุดเลย
พี่ก็รักข้าวหอมจ้า
อืม หนูงามตาเริ่มคิดอ่านเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้ว ใจเย็นขึ้นกว่าแต่ก่อนมาก ไม่เอาแต่จะตีน้องโดยไม่หาความจริงก่อน ใช้หลักความเมตตาแบบนี้ละ ถูกต้องแล้ว
คงเพราะคุณป้าสอนให้พี่งามนั่งสมาธิหรือเปล่าครับ
มีส่วนอย่างมากเลยล่ะบุญโต สมาธิน่ะทำให้คนเรามีสติ ไม่ทำอะไรวู่วามตามอารมณ์ งั้นคืนนี้เรามานั่งสมาธิกันก่อนนอนดีไหมเด็กๆ
ดีครับคุณป้า
ดีค่ะคุณป้า